咲き誇れ常世の花よ、まばゆきその光、君よ果てなく照らそうと行く手阻まれども。
อาจารย์ครับ ผมรู้แล้วล่ะว่าผมอยากฝึกไปทำไม ก็เพราะว่าผมน่ะอยากชนะครับในอนาคตน่ะ ผมจะเป็นนักล่าอสูรครับ นักล่าอสูรเตี่ยมึงสิ แหมแหมอาจารย์ ผมก็แค่ล้อเล่นเองครับ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ ผมจะเข้าไปสิงร่างของผู้หญิง แล้วเดินเข้าห้องน้ำสาธารณะครับผม เดี๋ยวกูตีมึงหรอกไอเด็กเป็ด ฉันน่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะ ฝึกมานับ ยี่สิบ ปี ต้องใช้ให้มันคุ้มค่า น้องๆหนูๆ สาวเล็กสาวใหญ่สาวดุนโลลิพี่มาแล้วจ้า โอ้เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมเองนะ คนที่หล่อที่สุดในโลกยังไงล่ะ ฟังให้ดี ผมน่ะชื่อว่าเว้ย ผมอ่ะหล่อที่สุดในโลกแล้ว
ไอ้หลงตัวเองนี่ใครวะเนี่ย นั่นสินั่นสิ หลงตัวเองจริงๆเลย
ฟังให้ดี ผมน่ะชื่อว่าเว้ย ผมอ่ะหล่อที่สุดในโลกแล้ว ผมเป็นคนเขียนนิยายเรื่องเส้นทางสู่การเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก วันนี้ผมจะมาบอกสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ นี่ดูสิ นี่ใครเนี่ย นี่เขาแฮกระบบของหลงเฉิงหรือไงเนี่ย ไง ผมเป็นนักเขียนออนไลน์ คุณเคยอ่านเรื่องเส้นทางสู่การเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกหรือเปล่า เรื่องเส้นทางสู่การเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกงั้นเหรอ อ๋อใช่ ฉันติดตามเรื่องนี้มาตลอดเลยนี่นะ นักเขียนเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก แถมการดำเนินเนื้อเรื่องก็สนุกมากๆด้วย สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโลกนี้ ทุกคนสามารถใช้พลังเวทได้ครับ ผู้คนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันมีไว้สำหรับคนที่มีพรสวรรค์ใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ใช่หรอกครับ เพราะฉะนั้น พวกคุณคิดผิดกันแล้วล่ะ พวกคุณถูกหลอกยังไงล่ะ พลังเวทนั้นเป็นพรจากสวรรค์ มันไม่ได้มีแค่ในนิยาย แต่มันมีอยู่จริง แต่พวกเราน่ะไม่รู้วิธีใช้มันต่างหากล่ะ มันเป็นใครวะ แล้วมันกำลังจะทำอะไรกันแน่ ผมได้เขียนวิธีการใช้พลังเวทลงในบทที่หนึ่งร้อยในเรื่องเส้นทางสู่การเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแล้ว ผมหวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้จะสามารถใช้พลังเวทกันได้นะ ทุกคนน่ะมีพลังเวทจำคำผมไว้ ถ้างั้นฉันก็สามารถฝึกพลังเวทได้นะสิ ถ้าฉันฝึกพลังเวทได้แล้วก็ ฉันจะได้ไม่ต้องมาใช้ชีวิตพนักงานเงินเดือนแสนน่าเบื่อนี่ <laughs> <laughs> มันทำบ้าอะไรของมันวะเนี่ยมันอยากเป็นศัตรูกับผู้ฝึกฝนวิชาทั่วโลกหรือไงวะ ไอ้หมอนี่มันบ้าจริงๆ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกันนะขอเคลียร์งานแป๊บหนึ่ง <laughs> สุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมวิธีการฝึกพลังเวทถึงไม่ได้เป็นที่เปิดเผย และถูกปกปิดเป็นความลับได้นานขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเจียงไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ยังไงล่ะครับ เพราะพวกเขาตัดสินใจปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับทำให้การฝึกพลังเวทที่ทุกคนควรได้รับมันกลับกลายเป็นว่ากลายเป็นสิ่งที่คนรวยเท่านั้นที่สามารถจะฝึกมันได้ เจียงเองฉันอยากจะถามแกแกทำแบบนี้ทำไมพวกเรากลัวว่าคนธรรมดาจะเกินการควบคุมนะสิทำให้ส่งผลต่อผลประโยชน์ของพวกเรา ทุกคนครับทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นผมอยากขอความช่วยเหลือจากทุกคนให้ช่วยผมหน่อยนะ ผมเว้ยจะรวมทุกคนเป็นหนึ่งเดียวพวกเราทุกคนจะรวยไปด้วยกัน ตระกูลใหญ่อย่างเช่นตระกูลเจียงพวกเขาได้แอบปกปิดวิธีการเพิ่มพลังเวทจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือปากต่อปากเพราะแบบนั้นพวกคุณจึงไม่รู้ยังไงล่ะ พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงินแต่พวกเขายังใช้แรงงานพนักงานบริษัทอย่างกับทาส ถ้าพวกคุณถูกปกปิดเรื่องที่คุณควรจะรู้และสามารถทำได้พวกคุณจะรู้สึกยังไงล่ะ เอาละผมหวังว่าทุกคนจะฝึกพลังเวทได้อย่างรวดเร็วนะ พวกเราจะโค่นอำนาจและความไม่เท่าเทียมนี้ซะ ตระกูลใหญ่ทำแบบนี้กับพวกเรางั้นเหรอทุเรศว่ะพวกเขาปกปิดแบบนี้จากพวกเราตลอดเลยงั้นเหรอในการฝึกพลังเวทเราจะต้องทำแบบนี้สินะบลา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 แล้วก็น่าจะแบบนี้ใช่ใช่ใช่ฉันทำมันได้ <laughs>
รถไฟถึงสถานีบลาบลาแล้วใครที่ต้องการลงในสถานีกรุณาลงในอีกหนึ่งนาที
กำจัดตระกูลใหญ่ทิ้งถ่ายทอดวิธีการฝึกพลังเวทให้กับคนทั้งเมือง น่าสนใจดีแฮะ บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะทำแบบนี้นะแต่ว่าฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่อยากให้ผู้คนในหลงเฉิงทำตัวน่ารำคาญทำเหมือนตัวเองเก่งที่สุดในโลก ถ้างั้นแล้วก็รอก่อนนะจ๊ะสาวๆเดี๋ยวพี่มานะจ๊ะขอไปจัดการคุณเว้ยอะไรนั่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเด็กๆทุกคน เว้ยเนยคุณเว้ยงั้นเหรอมันเป็นใครวะ มันทำแบบนี้เพราะมันต้องการให้ทุกคนเป็นศัตรูกับตระกูลของเรางั้นเหรอ แกไอ้ขยะสดเอ้ยหาก็นานชิบหายฉันไม่ต้องพึ่งแกแล้วเว้ยฉันหาตัวเจอแล้วแกน่ะตกงานแล้วไอ้เด็กแปด เจอตัวของมันแล้วครับคุณท่านตอนนี้เขาอยู่บนดาดฟ้าของตึกที่สูงที่สุดในหลงเฉิงครับ และโดรนของเราก็จับภาพของเขาได้แล้วครับ ทำได้ดีมากเดี๋ยวลุงให้ห้าพันเลยไปฆ่ามันซะยังโอมแต่ฆ่ามันได้แล้วก็เดี๋ยวฉันให้หนึ่งพันล้านเลยเป็นไงล่ะ ได้เลยครับยังโอม motherfucker ในหลงเฉิงนั้นมีผู้คนมากกว่าสามสิบล้านคน แม้แต่หนึ่งในล้านนั้นก็คงจะมีอัจฉริยะอยู่อย่างแน่นอน ฉันอาจจะใช้ประโยชน์จากพวกเขาได้ ส่วนเธอพาตัวประกันของเรากลับไปที่โรงแรมชูโมก่อนเถอะนะเดี๋ยวทางนี้ฉันจะจัดการเองฉันไม่อยากให้เธอเป็นอะไรไป
นี่นายแน่ใจนะว่านายไหวนะทั้งตระกูลเจียงทั้งผู้ฝึกวิชาต่างๆจะมาเพื่อฆ่านายนะ ถ้าเกิดว่าฉันอยู่ด้วยอย่างน้อยฉันก็ช่วยนายได้นะ
อะไรกันเล่าเป็นห่วงฉันหรือไงอ่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นห่วงซะหน่อย ฉันก็แค่กลัวว่าจะไม่มีคนช่วยฝึกพลังเวทก็แค่นั้นเองแหละ ฉันไม่ได้เป็นห่วงนายซะหน่อย
ครับครับไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันสู้ไหวตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใช้พลังที่ยืมมาจากเอวาเลยด้วยซ้ำ ด้วยพลังที่ยืมมาจากเอวาแม้จะอยู่ระดับสูงๆอย่างระดับปรมาจารย์ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน และฉันต้องแสดงพลังให้คนในหลงเฉิงได้เห็นเขาจะได้เชื่อใจฉันยังไงล่ะ แล้วก็นะจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อคืนเราทำอะไรกันน่ะ ไม่เพียงแต่เธอจะอยู่ระดับปรมาจารย์แล้วแต่ฉันยังแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ก็ได้ฉันจะเชื่อนายก็ได้แต่ฉันจะจับตาดูนายระวังตัวด้วยนะ
ยังไม่ได้นอนตอนนี้เรายังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้าก็พี่ไม้ไม่เคยจะปล่อยโอ้หยุดร้องเพลงแล้วหยุดแหกปากได้แล้วลิขสิทธิ์ถามหาเฟ้ย
อมดาว
ในที่สุดพวกแกก็มาให้ฉันอัดเล่นสักทีรอตั้งนาน อ่า เออเอ ทำไมท่านเลนโกคูถึงเพิ่งมาล่ะครับเนี่ยทั้งเมืองเห็นคุณเว่ยลักพาตัวลูกของผมไปทุกคนก็เห็นหมดแล้ว หุบปากซะฉันไม่สนหรอกนะว่าลูกชายแกจะเป็นอะไรเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับลูกชายแกคนที่ฉันต้องกำจัดก็คือมันแกคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องของตระกูลแกเหรอคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆคือพวกเราเราคนจากสำนักนางฟ้าต่างหาก ศัตรูของเว่ยไม่ใช่แค่ตระกูลแกอย่างเดียวหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นศัตรูของสำนักนางฟ้าด้วย ระดับวิญญาณทั้งสองคนเลยงั้นเหรอจริงๆแล้วฉันชนะพวกเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าตอนนี้น่ะ แม้ว่าจะมีคนที่อยู่ระดับวิญญาณนับสิบคนฉันก็ชนะมันได้ ยังโอ motherfucker มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฮะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆมันก็ เคลียร์เหลือพวกแกแค่สองคนแล้วแหละนะแก พี่ครับพลังจิตสังหารของเขาแรงมากเลยครับถึงผมจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ระดับอะไรแต่พลังของเขามากกว่าพวกเราแน่ๆอย่าไปกลัวมันครับพี่น้องถ้าเราร่วมมือกันใช้เพชฌฆาตร่างแยกเงาแม้ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งกว่าเราเราก็ชนะมันได้ครับพี่น้องจัดการมาเลยครับพี่น้อง พวกเราดูนั่นสิคุณเว่ยตกอยู่ในอันตรายแล้ว มันต้องเป็นคนของตระกูลเจียงแน่ๆพวกมันกำลังจะฆ่าเขา พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านครับถึงพลังเวทเราจะต่ำแต่เราต้องช่วยผู้ปฏิวัติอย่างคุณเว่ย เฮ้ แม้ไอเราก็คิดว่ามันจะหนีหางจุกตูดไปซะแล้วแต่ช่างเถอะสงสัยฉันคงไม่ต้องลงมือเองแล้วหรือมั้งเนี่ย การเปลี่ยนแปลงพลังเวทให้เป็นร่างแยกเงา พวกนี้นับว่าทำได้ดีมากถ้าเป็นฉันก็คงต้องออกแรงกำจัดร่างแยกพวกนี้สักหน่อยเลยนะ ฮะวิชาแบบนั้นนั่นมันทาเก๊กแบบนั้นนั่นมัน น่ารำคาญซะจริงพวกไก่กาปลากระป๋องเนี่ย นี่พวกเรามาสู้กับปีศาจหรือไงเนี่ยขนาดพลังของพวกเรายังทำอะไรมันไม่ได้เลย ฮะพวกแกคิดว่าพลังลวงตากระจอกกระจอกจะทำอะไรฉันได้ล่ะพลังแบบนั้นใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะปล่อยผมนะครับพี่น้องอ้า ยังโอ motherfucker ระดับวิญญาณระดับปรมาจารย์ระดับนักปราชญ์ล้วนแล้วเป็นระดับแยกๆของระดับขั้นหยวนหญิง และตอนนี้ฉันอยู่ระดับปรมาจารย์ พลังแบบนั้นยังไงก็ต้องระดับอาจารย์ของฉันเท่านั้นแหละที่จะกำจัดมันได้ มันเป็นใครกันครับเนี่ยยังโอ motherfucker มันหมุนเร็วมากเลยแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ได้นอนตอนนี้เราจะสิบโมงเช้า ช่วยด้วยครับยังโอ motherfucker อ้าผมก็ตกเหมือนกันครับพี่น้อง เรียบร้อยในที่สุดตัวน่ารำคาญก็ไปสักทียังองยังโอมแล้วเขามันอยู่ได้ นั่นมัน ทำไมกันผู้ชายคนนี้เป็นใครเขาเป็นคนของตระกูลเจียงหรือเปล่านะ เวรแล้วไงพลังที่ยืมมาจากเอวาน่าจะอยู่ได้อีกแค่สามสิบนาทีเองนะ แย่แล้วสิมันเห็นฉันแล้วถ้าฉันหนีไปก็เสียชื่อศิษย์สำนักนางฟ้าแย่แต่ถ้าฉันอยู่ต่อแล้วก็ฉันจะไปสู้กับระดับนักปราชญ์ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยงานยากเลยแฮะ โฮโหไม่หนีแต่กลับเดินเข้ามาหาคุณด้วยผู้นี้งั้นเหรอ ถ้าไม่เข้าไปฉันก็อัดแกไม่ได้นะสิ ทำยังไงดีฟ้าโอ้ยปวดหัวเฟ้ยทำยังไงดีฟ้าโอ้ยปวดหัวเฟ้ย โอ้เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอง โฮโฮโจตา ใช่ครับผมวันนี้อยู่กับผมเองโจตา โอเคผมวันนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะฮะก็ขอขอบคุณ fan art จากเอ่อหลายๆคนที่ส่งกันมาแล้วกันนะครับผมผมนั้นซาบซึ้งเป็นอย่างมากจริงๆนะฮะจากที่ผมขอไปก็มี fan art ส่งมาให้ผมอยู่แสดงว่าทุกคนยังรักผมอยู่เย้ ใช่แต่ตอนเนี้ยผมอะหิวข้าวมากเลยทุกคนผมยังไม่ได้กินข้าวเลยหนึ่งทุ่มแล้วก็เย็นยังไม่ได้กินเลย โอเคผมเอาเป็นว่าผมทำคลิปเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็รูปเรื่องรูปตัดต่อแล้วพวกนี้ผมก็ตัดค่อนข้างนานคือตัดทั้งวัน แล้วก็วันจันทร์อ่ะผมอาจจะลงเรื่องระบบจักรพรรดิกับน้องแมวนะครับผมเพราะว่าผมตัดได้ไปแปดนาทีละ คือคลิปมันน่าจะยาวประมาณสักสิบกว่านาทีได้เรื่องนั้นอ่ะ ก็ผมไม่รู้ว่าใครจะดูกันหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมเพราะว่าผมก็จะทำ คือมันมีคนขออ่ะเขาอยากดูช่องผมผมก็จัดให้ละกันนะครับผมไหนๆผมก็เลือกสรรแล้วก็เอามาทำแล้วอ่ะนะ โอเคผมถ้างั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับผมผมขอตัวไปกินข้าวแล้วบาย